มีคนถามหลวงตาว่าทำไมเราต้องสวดวน ถ้าใครทำได้ใช้เวลา สักพักหนึ่ง จะเข้าใจว่าสวดวนไปวนมาในสวดเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้กระแสมันไปไหน ให้จิตอยู่กับ พุทธคุณ อยู่กับพลังงานของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งมันมีในโลกเนี่ยเมื่อคืนหลวงตาอธิบายนะ ความดีที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้พระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระปัจเจก คือมนุษย์ที่ทำความดีทิ้งไว้เนี่ย เขาไม่ได้เอาไปด้วยนะ เวลาตาย กรรมเราก็เหอะ เราก็เอาไปไม่ได้หรอก เอาไปได้แต่ความรู้สึก คือการบันทึกมีก็ถามเมื่อกี้เนี่ย การบันทึกเนี่ยคือความรู้สึกนะฮะ สิ่งที่เราทำมันก็อยู่ตรงที่เราทำนั่นแหละ พระพุทธเจ้าในอดีตโอ้ มีกี่องค์อ่ะ ท่านหลวงพ่อท่านบอกอธิบายบอกว่า มีแล้วในโลกเนี่ยเพียงแต่เองน้อมมาที่จิตเนี่ย น้อมมาทุกวันเนี่ยคือการสวดมนต์นี่แหละท่านว่าการ บันทึกพุทธมนต์นี่แหละ ทีนี้เวลาสวดเนี่ย พลังงานมันน้อมมาเนี่ยจิตเราสว่าง แล้วขึ้นอะไรจะเข้า ไม่มีอันเดียวเนี่ยนะ หลวงตาเชื่อท่าน ถึงได้ทำ <coughs> ท่านบอกอย่าห่างจากกรรมฐาน เพราะมันเป็นคลื่นเลี้ยงชีวิตเราเนี่ย เลี้ยงชีวิตเรายังไม่พอด้วยท่านบอกเองสามารถจะนำพลังงานในโลกเนี่ย มาเลี้ยงตัวเองมาเลี้ยงวิญญาณ มาเลี้ยงมนุษย์ มาเปลี่ยนมนุษย์เปลี่ยนอะไรได้หมดเลยท่านบอก อยู่ในโลกไม่ได้ไปไหน มันพิสูจน์ได้